บทความเรื่องครูที่ไม่ดี เรียนผู้ปกครองทุกท่านมีเด็กชายคนหนึ่งที่เก่งเอามากๆเขาทำคะแนนวิชาวิทยาศาสตร์ได้100เต็มเสมอ ได้รับเลือกสำหรับ IIT Madras และได้คะแนนยอดเยี่ยมใน IIT อีกด้วย ไปเรียนต่อที่ MBA ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ได้งานรายได้สูงในอเมริกา และได้ตั้งรกรากที่นั่น แต่งงานกับสาวสวยชาวทมิฬซื้อบ้านหลังใหญ่5ห้องนอน รถหรู เขามีทุกอย่างที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ เขาได้ฆ่าตัวตาย หลังจากยิงภรรยาและลูกของเขา เกิดอะไรขึ้น สถาบันจิตวิทยาคลินิก แห่งแคลิฟอร์เนีย ศึกษากรณีของเขาแล้วก็พบว่า เกิดอะไรขึ้น ผู้วิจัยได้พบกับเพื่อนและครอบครัวของเด็กชาย และได้พบว่าเขาได้ตกงานเนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจของอเมริกา และเขาต้องอยู่เฉยๆโดยไม่มีงานเป็นเวลานานมาก แต่หลังจากที่เขา ได้ลดจำนวนเงินเดือนก่อนหน้านี้ลง เขาก็ได้งานเลย จากนั้นผ่อนบ้านหมด เขาและครอบครัวก็ต้องสูญเสียบ้าน พวกเขามีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่เดือนด้วยเงินที่น้อยลง จากนั้นเขาและภรรยา ก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยกัน เขายิงภรรยาและลูกของเขาแล้วจึงยิงตัวเอง คดีนี้สรุปว่าชายผู้นี้ ถูกตั้งโปรแกรมมาเพื่อความสำเร็จเท่านั้น แต่เขาไม่ได้รับการฝึกฝน ให้รับมือกับความล้มเหลวเลย ทีนี้มาถึงคำถามที่แท้จริงกัน นิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จสูงเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าถ้าสำเร็จทุกอย่าง ก็จะมีโอกาสสูญเสียทุกอย่าง ไม่มีใครรู้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจครั้งต่อไป จะกระทบโลกเมื่อไหร่กัน นิสัยแห่งความสำเร็จที่ดีที่สุดนั้น ก็คือการได้รับการฝึกฝน เพื่อจัดการกับความล้มเหลว ผมอยากขอร้องผู้ปกครองทุกคน อย่าเพียงแต่ตั้งโปรแกรมให้ลูกของคุณประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่ให้สอนวิธีการจัดการกับความล้มเหลว และสอนบทเรียนที่เหมาะสม เกี่ยวกับชีวิตให้พวกเขาด้วย การเรียนรู้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระดับสูงนั้น จะช่วยให้พวกเขาผ่านการสอบแข่งขันได้ แต่ความรู้เกี่ยวกับชีวิต จะช่วยให้พวกเขา เผชิญกับทุกปัญหา สอนพวกเขาเกี่ยวกับวิธีการทำงานของเงิน แทนที่จะสอนให้พวกเขาทำงานเพื่อเงิน ช่วยให้พวกเขาค้นหาสิ่งที่ชอบ เพราะปริญญาเหล่านี้จะไม่ช่วยพวกเขาในวิกฤตเศรษฐกิจครั้งต่อไป และเราไม่รู้เลยว่าวิกฤตครั้งต่อไปนั้นจะกระทบกับโลกเมื่อใด ความสำเร็จเป็นครูที่ไม่ดี ความล้มเหลวจะสอนคุณมากกว่านั้น